หน่วยห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์และด่านกักกันสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ได้นำเรือลงฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรค ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไข้หวัดนกในบริเวณพื้นที่เสี่ยงในบึงบรเพชร เพื่อควบคุมและป้องกันการเกิดโรคไข้หวัดนก หลังจากสภาพอากาศเริ่มหนาวเย็น และพบว่าเริ่มมีนกอพยพเข้ามาในพื้นที่จำนวนมาก นายจิรเดชบุญมากหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชร บอกว่าเนื่องจากบึงบรเพชรเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกประจำถิ่นเป็นจำนวนมาก เช่นนกเป็ด นกปากห่าง นกกาน้ำปากยาว นกกระสาแดง นกไอ้งั่ว และเมื่อถึงฤดูหนาวก็จะมีนกอพยพมาอาศัยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป จนถึงหมดช่วงของฤดูหนาว ซึ่งเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการเฝ้าระวังและป้องกัน พร้อมกับได้นำเรือออกไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามแหล่งอาศัยของนกในบึงและขณะเดียวกันก็จะมีการออกตระเวนฉีดพ่นตามชุมชนและหมู่บ้านต่างๆรอบบึงบรเพชร
ปีนี้เนี่ยนะครับ ถึงฤดูกาลที่นกอพยพมานะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือปีนี้เนี่ยน้ำค่อนข้างจะเยอะมากแล้วก็มีทะเลบัวแดงค่อนข้างที่จะเปิดขึ้นเต็มพื้นที่พันกว่าไร่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นมาตรเพื่อเป็นแนวทางในการมาตรการป้องกันไข้หวัดนกนะครับและเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา ท่องเที่ยวในพื้นที่บึงบรเพชร ให้เกิดความมั่นใจนะครับทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองได้ร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ทุกหน่วยงานในพื้นที่ของบึงบรเพชรเนี่ย ก็ระดมนะครับเพชรเนี่ยครับได้สั่งการไปไปถึงทุกหน่วย ทุกจุดสกัดของเขตห้ามล่านะครับให้เฝ้าระวังนะครับในการตายของสัตว์ปีกนะครับที่ผิดปกติ ให้รีบแจ้งทันทีนะครับแล้วเราก็จะได้ประสานงานกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์ในการที่จะเข้าไปตรวจสอบนะครับ อย่างที่สามนะครับ เราก็ให้เจ้าที่เราเนี่ยเดิน Smart Patrol นะครับในการที่จะต้องไปดูจุดการรวมตัวการอยู่อาศัยของนกนะครับเพื่อเป็นการเฝ้าระวังด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็อยากจะขอฝากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้ ช่วยกันนะครับในการที่จะไม่เข้าไปใกล้ในแหล่งที่ สัตว์ที่อพยพมาในการที่จะทำรังในการที่อยู่อาศัยนะครับในส่วนที่สองนะครับก็ อยากให้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องขยะก็ดีนะครับในเรื่องส่งเสียงดังอะไรก็ดีเนี่ยนะครับก็ขอฝากตรงนี้ด้วยนะครับแต่ในเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับขอให้นักท่องเที่ยวมีความมั่นใจนะครับว่าทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรแล้วก็สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ส่วนราชการทั้งหมดเนี่ยนะครับพยายามเต็มที่ในการที่จะเฝ้าระวังนะครับแล้วก็สร้าง ความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องการ ป้องกันไข้หวัดนกนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างมีให้มีความ